ก่อนอื่นไปสรุปภาพรวมการลงทุนตลาดหุ้นต่างประเทศกันก่อนครับที่สหรัฐเองเนี่ยก็มีถ้อยแถลงของทางคุณเจเน็ต เยเลนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวข้องกับเรื่องอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับว่าอาจจะต้องมีการเพิ่มขึ้นมาบ้าง
ใช่ค่ะ
เพื่อตอบรับนะครับกับเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐที่อาจจะขยายตัวร้อนแรงเกินไป เรียกได้ว่าปัจจัยนี้เองนะครับพอมีถ้อยแถลงออกมาก็เป็นแรงกดดันหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีเลยครับที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวต่อเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับก็ทำให้ NASDAQ เนี่ยเป็นตลาดที่ปิดลบมากว่า 1.8% ทีเดียวฮะปิดที่ 13,633 จุดนะครับเพราะว่ากลุ่มนี้เองเนี่ยมีผลต่อเรื่องของต้นทุนการดำเนินงานอย่างมากสำหรับดอกเบี้ยนะครับแต่สำหรับดาวโจนส์นั้นมีการเคลื่อนไหวบวกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ 19.8 จุดปิดที่ 34,133.03 จุดนะครับนักลงทุนก็ยังคงจับตาข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญในสัปดาห์นี้นะครับรวมถึงเรื่องของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่จะประกาศออกมาด้วยครับ
ไม่น่าแปลกใจนะคะว่าทำไมเศรษฐกิจสหรัฐนั้นสามารถเติบโตได้อย่างร้อนแรงนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาในโจไบเดนก็มีการผลักดันนะคะมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจไปแล้วกว่า
ครับ
5.3 ล้านล้านดอลลาร์นะคะแล้วก็เตรียมออกอีก 4 ล้านล้านดอลลาร์ซึ่งก็น่าจะส่งผลทำให้เศรษฐกิจนั้นร้อนแรงนะคะ